ครูดีสีตำบล สอนศิษย์ทุกคนให้เป็นคนดี
สวัสดีค่ะ
หนูเด็กหญิงหัตถพันธ์งามเลิศและ
หนูเด็กหญิงวรภาวิทยาค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนจะนำท่านผู้ชมไปพบกับการบริหารจัดการโรงเรียนดีศรีตำบลโดยผ่าน 5 ห้องชีวิตค่ะ
เอ๊ะแต่ว่า5ห้องชีวิตมีอะไรบ้างคะน้องอ้อม
ก็มีดังนี้ค่ะพี่ยุ 1. ห้องนอน ห้องมหาสิริมงคล 2. ห้องน้ำ ห้องมหาพิจารณา 3. ห้องแต่งตัว ห้องมหาสติ 4. ห้องอาหาร ห้องมหาประมาณ 5. ห้องทำงาน ห้องมหาสมบัติค่ะ ไปกันเลยค่ะพี่ยุ การดำเนินชีวิตของมนุษย์ เป็นเรื่องของชีวิตที่เป็นอยู่ในสภาพปัจจุบันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับโลกภายนอก ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ สิ่งทั้งหลายนี้ล้วนเป็นเหตุปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อกัน มาตรฐานด้านความสะอาดไม่เหมือนกัน และผู้คนเติบโตขึ้นพร้อมกับแนวคิดที่แตกต่างกันในเรื่องความสะอาด เช่นเดียวกับนักเรียนโรงเรียนบ้านตาสุด บางส่วนขาดระเบียบวินัย ทิ้งขยะไม่ถูกที่ ส่งผลให้บริเวณรอบๆโรงเรียนมีเศษกระดาษ เศษถุงพลาสติกเกลื่อนกลาด มองดูแล้วไม่สวยงาม ไม่น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน รวมถึงห้องเรียน ห้องพิเศษต่างๆ ยังไม่สะอาดเท่าที่ควร ทำให้บรรยากาศภายในห้องเรียนไม่ดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ห้องสุขายังไม่สะอาด ทำให้นักเรียนไม่ได้รับความสะดวกในการใช้บริการ รวมถึงแขกที่มาเยี่ยมโรงเรียน ในขณะที่โรงเรียนบ้านตาสุด ได้รับคัดเลือกให้เป็นแกนนำโรงเรียนดีศรีตำบล ซึ่งบุคลากรในโรงเรียนจะต้องเป็นผู้นำความดีสู่นักเรียน ส่วนนักเรียนจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้คู่กับคุณธรรม มีความดีพื้นฐานสากลได้แก่ ความสะอาด สุภาพ ตรงต่อเวลา เป็นระเบียบ มีจิตใจตั้งมั่น โดยเฉพาะด้านความสะอาด เป็นคุณธรรมพื้นฐานที่สำคัญต่อสุขภาพร่างกายของนักเรียน และบุคคลที่อยู่รอบข้าง เมื่อมีร่างกายที่สมบูรณ์แล้ว ก็จะนำไปสู่การปฏิบัติงานอื่น ๆ ได้อย่างมีคุณภาพ กลุ่มจิตอาสาจึงได้จัดทำโครงการตาสุดรวมใจภักดิ์ พิทักษ์ความสะอาด เทิดไท้องค์ราชัน 86 พรรษามหาราชา การฝึกคุณธรรมด้านความสะอาด เป็นการช่วยพัฒนานิสัยที่ดี เรื่องความสะอาด โดยฝึกฝนอบรมผู้เรียน ด้วยการทำกิจกรรมชีวิตจริงให้ครบทั้ง 6 มิติ คือ มิติศีลธรรม
พัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นคนสะอาดทั้งกายใจ
สังคมดำรงชีวิต วิชาการ อาชีพและนันทนาการ
สุภาพอ่อนน้อมมีระเบียบวินัย
จะขาดมิติใดมิติหนึ่งมิได้ และทำเป็นกิจวัตรใน 5 ห้องชีวิตทั้งที่บ้านวัด
สร้างนิสัยตรงต่อเวลา
และโรงเรียน ตลอดจนชุมชน
โครงการจะสำเร็จได้ วัดทั่วไทยท่านมาช่วยกันวิทยากรสื่อนวัต
จัดทำโครงงานตาสุดรวมใจภักดิ์ พิทักษ์ความสะอาด เทิดไท้องค์ราชัน 86 พรรษามหาราชา
ในเวลา
ฝึกฝนอบรมผู้เรียน ด้วยการทำกิจกรรมชีวิตจริงให้ครบทั้ง
จิตอาสาจนเป็นนิสัย
6 มิติคือ มิติศีลธรรม ดำรงชีวิต วิชาการ อาชีพ และนันทนาการ จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรมความดีพื้นฐานสากล โดยใช้ 5 ห้องชีวิต ได้แก่ ห้องนอน ห้องมหาสิริมงคล ห้องน้ำ ห้องมหาพิจารณา ห้องแต่งตัว ห้องมหาสติ ห้องอาหาร ห้องมหาประมาณ
เชื่อในกฎแห่งกรรม
ห้องทำงานห้องมหาสมบัติ
เชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อในกฎแห่งกรรม โครงการจะสำเร็จได้ วัดทั่วไทยท่านมาช่วยกัน วิทยากรสื่อนวัตกรรม วิทยากรตกรรม โรงเรียนต้องทำอบตช่วยโรงเรียนต้องทำอบตช่วยเงินช
จัดกิจกรรมการคัดแยกขยะตามสีของถัง
ขยะรีไซเคิล
าติไทยชาติไทยเจริ
ขยะย่อยสลายได้
ญ
กิจกรรมการตรวจเครื่องแต่งกายของนักเรียน กิจกรรมการตรวจความสะอาดด้านร่างกาย เช่น ตรวจเล็บ ผม การแปรงฟัน
โรงเรียนดีสีตำบล
หลักธรรมและพระราชดำริที่นำมาใช้ความดีพื้นฐานสากล 5 ประการคือ
นโยบายของกระทรวงศึกษา โดยยึดหลักองค์พระสัมมา
คุณลักษณะพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนต้องมี เพื่อพัฒนาตนเองให้มีคุณภาพและพัฒนาสังคมให้มีความเจริญงอกงามและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ปฏิรูปการศึกษาพัฒนาชาติไทยพัฒนาพัฒนาชาติไทย
โดยคุณลักษณะเหล่านี้จะต้องฝึกฝนเป็นประจำทุกวันจนเป็นนิสัย
พัฒนาเด็กและเยาวชน
ผ่านห้องต่างๆ ในชีวิตประจำวัน 5ห้องคือ
ให้เป็นคนสะอาดทั้งกายใจ
1. ห้องนอน
สุภาพอ่อนน้อมมีระเบียบวินัย
2. ห้องน้ำ 3. ห้องแต่งตัว
สร้างนิสัยตรงต่อเวลา
4. ห้องอาหาร 5. ห้องทำงานหรือห้องเรียน
คนเป็นคนตรงเวลา
ความดีพื้นฐานสากล 5 ประการ 1. ความสะอาด หมายถึง ปราศจากสิ่งแปลกปลอมอันจะทำให้เสียคุณภาพ
แปลงความรู้สู่กิจกรรม ฝึกให้เด็กทำด้วยจิตศรัทธา
2. ความเป็นระเบียบหมายถึง เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ฝึกบ่อยๆนอกในเวลา
ถูกลำดับ เป็นแถวเป็นแนว ไม่ขัดขวางไม่สับสน
อาสาจนเป็นนิสัย
4. ความสุภาพหมายถึง ความสามารถในการควบคุมกิริยาท่าทางวาจาให้เป็นปกติ ไม่ทำให้ผู้อื่นเกิดความรู้สึกในทางไม่ดี
นำกิจกรรมในชีวิตจริงของเด็กชายหญิง 6 มิติมาใช้
4. ความตรงต่อเวลาหมายถึง ความสามารถในการควบคุมตนเอง
เริ่มจากด้านศีลธรรมจิตใจ
ในการเริ่มทำเลิกงานให้เป็นไปตามที่กำหนด 5.
นั่งสมาธิได้เชื่อในกฎแห่งกรรม
การมีสมาธิหมายถึง ความสามารถในการควบคุมจิตใจ
ในกฎแห่งกรรม
อารมณ์ให้ตั้งมั่นเป็นหนึ่ง เพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์ผ่องใสขึ้นจากภายใน
โครงการจะสำเร็จได้ วัดทั่วไทยท่านมาช่วยกันวิทยากรสื่อนวัตกรรม
โรงเรียนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการสภานักเรียนกลุ่มจิตอาสาร่วมกันดำเนินกิจกรรมส่งเสริมความสะอาดให้เข้มแข็งยิ่งๆขึ้นไป
โรงเรียนต้องทำอบต.ช่วยเงิน
โดยการจัดฝึกอบรมรุ่นต่อรุ่น เพื่อเป็นการต่อยอดและปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียนจนติดเป็นนิสัย และมีการประกาศเกียรติคุณ ความดีให้กับผู้มีจิตอาสาในการพัฒนาโรงเรียน
โรงเรียนดีสีตำบลนโยบายของกระทรวงศึกษา
หรือสามารถปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนในโรงเรียนได้อย่างเด่นชัด
โดยยึดหลักองค์พระสัมมา
มอบรางวัลให้กับห้องเรียน ห้องพิเศษต่างๆเพื่อสร้างแรงจูงใจและเป็นขวัญกำลังใจในการตั้งใจทำความดี
ปฏิรูปการศึกษาพัฒนาชาติไทย
เป็นแก่นแท้ของความดีพื้นฐานสากลต่อไป นักเรียนแกนนำโดยสภานักเรียน
พัฒนาเด็กและเยาวชน
ครูที่ปรึกษาได้ร่วมกันประชุมปรึกษาหารือเกี่ยวกับการดำเนินงานทั้งหมด
ให้เป็นคนสะอาดทั้งกายใจ สุภาพอ่อนน้อมมีระเบียบวินัย
แล้วแต่งตั้งผู้รับผิดชอบแต่ละกิจกรรม เป็นผู้นำในการให้ความรู้
สร้างนิสัยตรงต่อเวลา
นำฝึกปฏิบัติจริงในกิจวัตรประจำวัน 5 ห้องชีวิต ได้แก่ ห้องมหาสิริมงคล ห้องมหาพิจารณา ห้องมหาสติ ห้องมหาประมาณ ห้องมหาสมบัติ
แปลงความรู้สู่กิจกรรมฝึกให้เด็กทำด้วยจิตศรัทธาฝึกบ่อยๆนอกในเวลา
เมื่อนักเรียนผ่านการเข้าค่ายอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาความดีพื้นฐานสากลแล้ว นักเรียนจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ในฝ่ายต่างๆ
เกิดจิตอาสาจนเป็นนิสัย
คอยดูแลรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้มีสภาพน่าดู น่าใช้ น่าประทับใจ จากการดำเนินงานโครงงานตาสุด
นำกิจกรรมในชีวิตจริงของเด็กชายหญิง 6 มิติมาใช้
รวมใจภักดิ์พิทักษ์ความสะอาดเทิดไทองค์ราชัน 86 พรรษามหาราชา
เริ่มจากด้านศีลธรรมจิตใจ
ส่งผลให้ด้านส่วนตัวของนักเรียน เป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดี
นั่งสมาธิได้เชื่อในกฎแห่งกรรมเชื่อในกฎแห่งกรรม
สะอาดเรียบร้อย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความน่ารักสมวัย
โครงการจะสำเร็จได้วัดทั่วไทยท่านมาช่วย
ในส่วนของโรงเรียน
วิทยากรสื่อนวัตกรรม
ทำให้มีภูมิทัศน์โดยรอบสะอาดเป็นระเบียบสวยงาม เป็นที่ประทับใจของผู้ที่ได้มาเยี่ยมชม
โรงเรียนต้องทำอบต.
ห้องเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ช่วยเงิน
สะอาดดูงามตา ทำให้มีบรรยากาศที่น่าเรียน
โรงเรียนดีสีตำบล นโยบายของกระทรวงศึกษา โดยยึดหลักองค์พระสัมมา โดยยึดหลัก
ห้องสุขาสะอาดไม่มีกลิ่นเหม็น
ปฏิรูปการศึกษา
บำรุงรักษาด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน ห้องพยาบาลได้รับการดูแลเป็นอย่างดี สะอาด น่านอน มีระบบการบริการที่มาตรฐาน ตามหลักสุขอนามัย ห้องพิเศษต่างๆ
พัฒนาเด็กและเยาวชน
เน้นให้สะอาดเป็นระเบียบ
ให้เป็นคนสะอาดทั้งกายใจ
พร้อมให้ใช้บริการได้ตลอดเวลา
สุภาพอ่อนน้อมมีระเบียบวินัยสุภาพอ่อนน้อมมีระเบียบวินัย
ทำให้มีบรรยากาศที่น่าดูน่าอยู่น่าเรียน
สร้างนิสัยตรงต่อเวลา เป็นคนเป็นคนตรงเวลา คนเป็นคนตรงเวลา แปลงความรู้สู่กิจกรรม ฝึกให้เด็กทำด้วยจิตศรัทธา ฝึกบ่อยๆนอกในเวลา
ค่ะนี่คือผลจากการบริหารจัดการโรงเรียนดีสีตำบล
เกิดจิตอาสาจนเป็นนิสัย
โดยผ่าน 5 ห้องชีวิตค่ะ ขอขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ
นิสัย จนเป็นนิสัย